ซุปเปอร์ตีนไก่น้ำดำแซ่บๆมาแล้วค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ อยากลองทำต้มซุปเปอร์น้ำดำดูค่ะ เลื่อนไถฟีดไปเจอเมนูนี้รอช้าเลยค่ะ
นี้
จัดไก่มาแช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตีนหนึ่งปีกกลางหนึ่งค่ะทุกคนต้มแต่ตีนอย่างเดียวก็กลัวท่านเจ้านายจะได้รับโปรตีนไม่เพียงพอก็เลยเพิ่มปีกกลางมาค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ
จะ ค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำการแสดงก็เหมือนเดิมเลยค่ะชีวิตวนลูปเติมกาแฟเข้าสู่ร่างกายก่อนค่ะ เพื่อความกิ๊บเก๋ยูเรกาคนจริงกาแฟต้องลวกปากนะคะ
จริงคน
ถ้าคลิปไหนกาแฟไม่ลวกปากอันนั้นช่องปลอมนะคะ ทุกคนอย่าไปดูนะคะกาแฟแล้วเราก็ไปกันต่อได้เลยค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปทำสปาเท้าให้น้องไก่กันอันดับแรกเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำการตัดเล็บขบให้น้องก่อนค่ะก่อนที่เราจะนำน้องไปล้างทำความสะอาดซุปเปอร์ตีนไก่เนี่ยนานๆที่จะทำนะ
ค่ะ
ถ้าทำก็ทำเป็นพวกน้ำใสค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นเมนูที่น่าขี้เกียจอะต้องมานั่งตัดเล็บล้างทำความสะอาดแล้วไหนจะมารอมันเปื่อยอีกและการตุ๋นตีนไก่ทุกๆรอบนะคะ
เนาะ
ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงแน่นอน
เด็ด
พริกไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะตำพริกใส่ด้วยเพื่อเพิ่มความแซ่บมะนาวรากผักชีกระเทียมเตรียมให้พร้อมเดี๋ยวเราจะยกไปที่ซิงค์ล้างจานกันบอกท่านเจ้าคุณแล้วค่ะเมนูมื้อเช้าวันนี้ห้ามรีบนะ
ค่ะ
เพราะว่าค่อนข้างใช้เวลาแต่จะได้กินของแซ่บแน่นอนอากาศหนาวเนี่ยก็เริ่มหย่อนแล้วค่ะ
อาน
ช่วงนี้ก็คืออาบน้ำได้สบายๆเลยไม่แน่ใจว่าช่วงปลายปีเนี่ยมันจะโกนกลับมาหนาวอีกไหมปีนี้ทุกคนได้หยุดงานกันไหมคะ
ไม่ ปี
ได้กลับบ้านกันไหมทำอะไรกินกันคะวางแผนเมนูไว้กันหรือยังส่วนแม่นะคะว่าจะทำเป็นจิ้มจุ่มค่ะง่ายๆเมนูช่วงสิ้นปีดีๆเมนแนะนำไว้ได้เลยนะคะ
ส่วน มี
ทุกคนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่งตำพริกกันก่อนเลยค่ะ
คน
แล้วก็หั่นผักชีฝรั่งไว้เลยบอกเลยนะคะ
บอก
แค่กับข้าวยังไม่เสร็จเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเมนูที่เปลืองข้าวมากๆกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ดีแต่ถ้ากินเล่นเนี่ยมันกินได้ไม่เยอะหรอกค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะเลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อกันเลยจ้าปริมาณผิดไปนิดค่ะทุกคนมาใช้หม้อใบเหลืองสรุปแล้วล้นนะคะ
กิน กะ
ช่วงปลายได้เปลี่ยนหม้อรากผักชีกับกระเทียมลงไปแล้วก็ตามด้วยตีนไก่นะคะ
โยน
จากนั้นก็ใส่คนอร์2ก้อนตามด้วยเกลือนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะตีนไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็ตามด้วยปีกกลางนะคะ
ต้ม
ทุกคนเพราะว่าตีนมันเปื่อยยากปีกกลางมันเปื่อยง่ายไงใส่รวมกันทีเดียวเดี๋ยวมันเละใช้เวลาในการตุ๋นประมาณ1
แม่
ชั่วโมงครึ่งค่ะใส่พริกบีบมะนาวใส่น้ำปลาลงไปในหม้อต่างหากแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งตักน้ำต้มนะคะมาปรุงแยกนะ
ค่ะ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ